Run. เช้าของอีกวันนะครับ ที่สูบน้ำเสร็จเมื่อวานนี้ก็จับไปละ นั่นตัวนึงอยู่นู่น
อุ้ย ดูหอย หอยเต็มมือเลยตัวเลย จะถึงสะดือแล้วอ่ะถ้าอีกก้าวหนึ่งจะมิดขัวไหมเนี่ย
เอาเจอตัวใหญ่เจอตัวใหญ่ พี่เอมุดพี่เอมุด ได้ไหม โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไม่โชว์ของตัวเองอ่ะ <laughs>
มาใส่แว่นนะพุ่งเหลาใส่แล้วเนี่ย
เฮ้ยถ้าได้คุยอ่ะ ได้เยอะไหมครับ
นี่เต็มเลย
ไหนโอ้ขี้โคลน ไหนดูในกระชังหน่อย แต่เอาขึ้นมาก่อนละ5-6 ตัว
ปลาราคาชาวบ้านนะครับ
ไหน ได้อยู่ได้อยู่เก็บก็เราเขาเรียกว่าเก็บของเก่าเขา แล้วก็ที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้อีก เท่าไหร่นะ5-6 ตัวได้อะ เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าน้ำแห้งยัง ใส่อีกลูกหนึ่งลูกเล็ก แต่ว่าเอาปลาขึ้นมาพอสมควรแล้วแหละ แต่น้ำมันยังแห้งไม่หมดครับ โอ้ รีบเกิน โอ้
เอาสักไก่ท้อง
น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืน ไหลแล้วไหลแล้ว เอาซะเปียกขี้โคลนกันหมดอะกว่าจะได้อะ
ปักไม้ตรงนั้นแล้วเอา สายผูกมัดไว้สูง สายมันน่ะ
เฮ้ยต้องอย่างงี้สิ
ถอดเกงลงเลย
เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ไหมนะ
มาแล้วครับมาแล้วแทนแทนแทน โอ้โห สุดยอดเลย
ตัวโล ตัวครึ่งโลครึ่งโล
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย โอ้อยู่
โอ้ยไม่ได้ปลาดุก
ได้คู่แล้วลูกเขา ได้อีกหนึ่งตัว
เออซ้ำนี่ละมกแซ่บ เอาพี่แจ๊บ
เอา จกหำตัวเองทำไมเนี่ย
เมียส่งให้เมีย
เฮ้ย
ก้อยก่อน
โอ้ นั่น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 
ตั้งแต่ไปให้ปลานุ่น
โอ้ย นี่กุ้งเต้นใครไปได้มาเนี่ย
ถือสองมือลูก
โอ้แจ๋วว่ะ
เอาไปให้ปลานุ่น
โอ้กุ้งเต้นสดๆเลยเนี่ยกุ้งฝอยกุ้งฝอย
อย่าให้ล้มนะลูกนะ
ปลาหลดปลาหลด ปลาหลดปลาหลดปลาหลดลงแล้วลงแล้ว
ไหนเอา
ต้องเอาอะไรตักเอา
เดี๋ยว
พี่ต๊อบ
เนี่ย เอาข้องมาก่อน
ไม่ได้เรื่องอีกว่าแล้วใครเขาจับอย่างนั้นน่ะ
นี่ไง
เอาข้องมาก่อนไปลูก
ไอเราก็นึกว่าเป็นโอ้ยอย่าให้ถึงมือพี่ป้อมว่ะ
จับตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
เร็วเร็ว
เอ้ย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  ไปแล้ว
เรียบร้อย
ไม่โดนเข้าเก่ง
ใหญ่ตัวใหญ่
ปลาไหลป่ะน่ะจะก๊อปหน้าจะก๊อปอ่ะ
ปลาช่อนเนี่ยมันจับยากนะ
โอ้ยนู่นไอช่อนใหญ่ไปนู่นแล้ว
ทำไมอ่ะล้มเหรอ
ช่อนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยไปโน่นละ
มีกบด้วยมีกบด้วย
ไหนอ่ะ
ไหนไหน
ไม่ใช่ปลามันกระโดดพี่
โอ้ย
คนละตัวเปล่า
ระวังโดนปลาดุกนะพี่
ผมก็จะโดนน้ำไผ่อะเข้าไปรู้เรื่องเลยนะ
โอ้ยขยดอะไร
นี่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 
เอาไปลงมาหรอกพี่ไว้ย่างไปเอาหลอกขาวดีกว่ามั้ง
นี
เฮ่้ยปลาหลด โอ้โหแล้วจะดีใจตัวเล็กกว่าเขาเพื่อนเลย
ไปแล้วเดี๋ยว
มีแต่ปลาดุกเลย
โอ้ย
จะจับดิ
โอ้
โอ้โห
โหตัวใหญ่อยู่นู่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเขาโยนมาให้ พี่ถ่ายคลิปไว้ดูอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เอา
เฮ้โอ้โหเล่นกันหลายรอบแท้
เฮ้
เฮ้ มาพี่ต้อยจะเอาปลาดุกไปย่างเหรอ
เอาไปปล่อย
อ๋อ
นี่ก็นี่กระดูกทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอามาเลยนี่
เนี่ยข้างหลังพี่เลย
โอ้ยอย่าโยนนะ
ตายแล้วเอาไปไว้อีกหนึ่งกระแป๋ง
ข้ามไปจบชีวิตเลย
นี่เป็นบ่อลูกที่สองนะครับ บ่อลูกแรกเราได้ไป ผมมาไม่ทันหรอกแต่พวก พี่ๆน้าๆเขาจับได้ ก็ถ้ารวมกันน่าจะเต็มถัง200 ลิตรนะถังสีน้ำเงินอ่ะอันนี้เป็นบ่อลูกที่สอง
นู่นข้างขาพี่เลย
นู่นพวกพี่ๆ
นี่พี่เอนี่
เขาก็แทงปลาไหลอยู่
ใจวะ
ก็ได้ปลาไหลมาเยอะพอสมควรครับ ส่วนเนี่ยพี่ๆที่งมปลาเนี่ยก็คือมาเล่นน้ำเฉยๆไม่ได้ปลาหรอก <laughs> หยอกหยอกหยอก
เอาปลาดุกโยนใส่กันพี่
<laughs> กองเชียร์ อย่าไปใกล้สระนะเดี๋ยว
เย้
ตบมือแล้วตบมือแล้ว
นั่นก่อนเอาไว้นั่นก่อน
เอ้าไม่ใครเชียร์พ่อต้อมเลยดิโอ
เอ้ ลูกตบมือให้แล้วลูกตบมือให้แล้ว
พ่อเอสู้สู้
เอ้ทำไมพ่อได้ตัวเล็กจังอะ
สู้ไปเลยพ่อเอสู้สู้
กองเชียร์เพียบเลย เอาใครจะได้บ้างเอา
พ่อเอสู้สู้
ว้าว
พ่อเอมันอยู่ตรงนี้
นี่ไง
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
โดนนะ
เอาดูตีอยู่ไหมเอาอยู่ไหมเอ้ยตีมแน่นอนว่ะเจ๋งเว้ย
เอ้ ย
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย
เอาดูนะ
ตัวนี้แหละที่จะก๊อฟนี่แหละตัวนี้แหละ
เห็น
โอ้
เอ้ย แล้วไงต่อ
คล่องไง
ใส่ข้องเลยครับ
อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ เอามาก่อน
ลง
วิสัยเพลง เรียบเล
โอ้ตัวเบลอเลยอ่ะ
ย
ตัวเบลอเลยตัวนี้
แต่เราก็เอามาทุกไซส์นะเพราะว่าเราสูบสระเลยสูบบ่อ
หมอใจ
มีตัวนึงมีตัวนึง
นี่แม่เป้งอยู่นี่
อีกตัวนึงมันติดด่วนอยู่
เดี๋ยวลุงจัดการให้หนูอยากกินตัวไหน
อยากกินตัวละไหลกว่า
ตัวใหญ่ๆเหรอ
ใช่และไฟไหลกว่า แต่ของตัวไหลเนี่ยมัน
ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวลาย
นี่หนูชอบตัวนี้กว่า
ตัวอะไรตัวใหญ่เหรอ
นี่ไอตัวเนี้ย
ตัวใหญ่ไหม
หนูชอบมากอุ้ยกระโดดกระโดดกระโดดอุ้ยหนูชอบอ่ะตัวนี้มันว่ายได้อ่ะ
โอ้ โหนี่ ไปจับมา
เห็นมัน
นี่ปลานี้
ปลาไหลอุ้ยปลาไหล
แล้วก็อยู่ในกระมังเกือบเต็มนะครับกระมังใหญ่ ส่วนนี้ปลาไหลโอ้โห
โอ้ปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ได้เยอะเลยครับ
ลาบปลาทอด
ตีทำอะไร
โอ้สุดยอดครับอุ้ย
โอ้โห
ข้าวเหนียวจำนะ
นี่
ก้อยไปกินก้อยไหม
ก้อยปลาเหรอ
ก้อยปลา
นี่ผมชอบเนี่ยต้มปลาใส่มดแดง นี่ปลาเนื้ออ่อน ต้มปลาครับสดๆปลาเนื้ออ่อนนะนี่ ใส่มดแดง ใส่มดแดง กลางทุ่งนาเลยครับ นี่ปลาเนื้ออ่อนเต็มเลย
เอาถ้วยเอาชามมาแม่นบ่ เอาถ้วยเอาชามมาตักกินเลย
นี่ภัตตาคารกลางทุ่ง
ต้มมัน
นี่เดี๋ยวผมขอลองหน่อย
เฮ้ยเครื่องมะละกอ
ต้ม ปลาช่อนใส่มดแดงต้มอะไรเขาเรียกต้มอะไรต้มยำอ่ะไม่ใช่ต้มยำนะ
ไม่ใช่ต้มยำนะต้มลาวๆ
ก็ต้มปลานี่แหละ ต้มปลาใส่เดี๋ยวนะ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 
ต้มอีสานต้มลาว
ร้อนๆเลย อร่อยครับ